สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววค่ะ มื้อนี้เฮากะมาเบิ่งสวนคือเก่านะคะ หลังจากที่บ่ได้มาถ่ายหลายมื้อนะคะ ก็คือก็มีการพัฒนาคือต้นถั่วของเฮาก็ใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เริ่ม เอ่อ จะเท่าเครือขึ้นไปแล้วนะคะ ต้นข้าวโพดก็เริ่มจะสูงขึ้นมาแน่ละค่ะ ยามพอแลงมานี่เฮาก็สิมาทำการ เอ่อ เปิดรดน้ำนะคะ รดน้ำเพิ่นเนาะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นสวนฝรั่งกิมจูนะคะ เนื่องจากว่าเราบ่ได้ดูแลเขาเนาะ มันก็เลยเกิดโรคนะคะ เกิดโรคราแดงขึ้นก็เลยได้ตัด ได้ตัดสวนฝรั่งถิ่มนะคะ ก็มาเฮ็ดค้างให้บักถั่วนะคะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววก็สิเห็นการพัฒนาการของสวนนี่เนาะ ผักสวนครัวนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ต้นของถั่วนี่ก็เริ่มที่จะเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นบักม่วงนะคะ ฟ้าลั่นนี่ ต้นฟ้าลั่นนะคะ ปลูกกับมือเลย ได้ประมาณสามปีนะคะ ต้นสามปีก็ต้นบ่ใหญ่แห้ง แต่ว่าหั้งมีหน่วยแล้วนะคะ เออ หน่วยใหญ่แล้วนะคะ นี่ มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ ยังเหลืออยู่จักหน่วยเนาะ เหลืออยู่สามหน่วยนะคะ กับหน่วย บ่แม่นหน่วยนี่หลุดหรอบ่ หลุดแล้วนะคะ หลุดขวนแล้ว บ่รอดนะคะ ก็แสดงว่า อ่า เหลืออยู่สามลูกนะคะ กับตัว ตัว ตัวนั้นนะคะ คือต้นบักม่วงฟ้าลั่นนะคะ อันนี้ก็ต้นข้าวโพดนะคะ ปลูกแบบปลอดสารเลยนะคะ ปลูกแบบปลอดสารเฮากินเองเนาะ แล้วก็สิมีเครือบักแตงโมนะคะ ขึ้นมานำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พ่อก็จะมาปลูกต้นข่านะคะ เพราะว่าปลูกข่านี่โบราณเขาก็ถือว่าถ้าปลูกข่าก็สิมีคุณค่าจั่งซี้นะคะ แล้วก็ถ้าบ้านเพิ่นมีบุญมีงานนะคะ บ้านหลังใดมีบุญมีงานจั่งซี้เพิ่นก็สิมาขอข่าไปตำแจ่วไปเฮ็ดอาหารนะคะ ใน ในงานบุญเพิ่นเฮาก็ได้บุญไปอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สิมีต้นตะไคร้นำนะคะ อยู่ฝั่งตะนู่นน่ะ ต้นตะไคร้อยู่ฝั่งพู้นนะคะ เอ่อ ชาวบ้านก็สิมาขอไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินนะคะ ก็อ่ะ แบ่งๆกันไปนะคะ อยู่สวนนี่ก็สิมีทั้งต้นบักม่วง ต้น เอ่อ ต้นยุงนำนะคะ นี่ต้นยุง พ่อเลาปลูกไว้นะคะ เลาว่าเอาไว้เถอะแทนมือแทนตีนเราว่าซั่นเนาะ นะคะ นี่ก็ต้นมะขามหวานนะคะ ต้นมะขามหวาน นี่ก็เป็นเครือนะคะ บักถั่วยายเลาเฮ็ดไว้นะคะ ก็งามของเราอยู่นะคะ เราก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ยายเลาก็พาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติอยู่แบบพอเพียงนะคะ นี่ก็ต้นบักม่วงอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นบักม่วงอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นใหญ่ต้นนั้นนำนะคะ ใน ในความรู้สึกอะ คิดว่าต้นบักม่วงอะ มักบักม่วง บักม่วงแก้ว บักม่วงบ้านเรานี่ล่ะ ธรรมดานี่ล่ะนะคะ มัน มันกินดิบก็แซ่บ กินสุกก็แซ่บนะคะ นี่นะคะ ก็มาให้น้ำนะคะ เปิดน้ำตรงนี้นะคะ นี่ก็คือ ข้างบักถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวเรานี่ล่ะ เอาไว้ตำ เอาไว้ผัดนะคะ ก็ปลอดสาร เปิดตามมีตามเกิดนะคะ เปิดน้ำ เปิดน้ำรดเพิ่นนะคะ ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องไปปิด เราต้องไปปิดแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันหกแล้วเนาะ น้ำมันหกแล้ว ก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะ ถ้าเราแบบว่าได้อยู่บ้าน ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนจั่งซี้ก็สิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่า เศษไม้จั่งซี้เราก็ปลูกไผ่อยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ตัวปลูกไผ่อะก็ปิด ปิดวาล์ว วาล์ว ข้างนะคะ ข้างเราก็เฮ็ดมาจากไม้ไผ่นี่ล่ะนะคะ ไม้ไผ่ กิ่งก้านไม้ไผ่ที่เราหาได้ก็อยู่สวนนะคะ อยู่สวนนั่นนะคะ นี่นะคะ บักถั่วยายก็กำลังงามนะคะ บักถั่วยายกำลังงามเลย กำลังท้าวเครือนะคะ ท้าวเครือตามข้างมันเนาะ เนาะ นี่นะคะ ท้าวเครือตามข้างมันเลยนะคะ ปลูกเพื่อกินเองนะคะ ปลูกเพื่อกินเอง แล้วก็ถ้าเหลือจากเราบริโภค เราก็แบ่ง แบ่งนะคะ แบ่งกันไป เหลือจากแบ่งเราก็ขายค่ะ อันนี้ อันนี้บักเขือเทศนะคะ โอ้โห ดกแฮงนะคะ ตัวนี้ บักเขือเทศดกแฮงค่ะ ตอนไปซื้อมาเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ลูกท้อเนาะ พันธุ์ลูกท้อนะคะ เขือเทศนะคะ ผลของมันนะคะ นะคะ ก็ต้องใช้สลัดปลูกนะคะมะเขือเทศ นี่นะคะ ก็คือความสุขที่เราหาได้จากบ้านเราเองเนาะ ปลูกหัวปลูกสวนนะคะ มะเขือเทศ สำหรับมื้อนี้ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหว๋วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ